โป่ง
คุณแม่คะปกตินั่งรถนั่งรถเห็นไหมแม่เห็นไหมคะ
เอามา
ตกใจใช่ไหม การตกใจทำให้การขับขี่ลดลงถูกไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหม
นี่ได้ยิ้มยังวันเนี้ย ได้ยิ้มได้หัวเราะยัง อ่า นี่ถือว่าเป็นกำไรชีวิตแล้วนะ ถือว่าเป็นกำไรชีวิตแล้ว บางคนเนี่ยโอ้โหตื่นมานี่เครียดเลย
ถ้าจะไม่เขียนก็เขียนชื่อตัวเองลงไปนะ
อ่าแม่แม่บอกว่า ฉันถอดฟันปลอมก่อนนะอันนี้หยอกอันนี้หยอกอันนี้หยอกนะครับ
เป่าได้นะคะ ใครเป่าเสร็จแล้วเขียนชื่อตัวเองแจกปากกาด้วยค่ะน้องน้องนชาดูด้วยค่ะ
เออ ปากกามาเป่าให้หน่อยเป่าเปลี่ยนใบใหม่เออ เป่าหน่อยนะครับ
อ่าเราจะให้เวลาเขียนชื่อกับ
เอางี้เป่าได้แค่ไหน
เอาลูกโป่ง
เอาแค่นั้น
แค่นั้น
ดูแม่หน่อยเอาพี่โป่งด้วย
พอเขียนชื่อเสร็จแล้วแล้วก็ท่องเอาไว้ในใจว่า
นะ
นี่คือตัวฉัน
เออนะครับนะ
ลูกโป่งนี่คือตัวฉัน
ดูแลลูกโป่งดีๆ อ่า รักตัวเองไหมรักตัวเองดูแลลูกโป่งดีๆ
โอเค
ลูกโป่งที่ท่านถืออยู่นี้
อ่ะ
เปรียบเสมือนตัวของเรา
อ่ะ พูดพร้อมๆกัน
อ่ะ
นี่คือตัวฉัน ดังๆ รักชีวิตตัวเอง น้องจำปี พูดดังๆว่า นี่คือตัวฉัน ใช่
ไม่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 ชัดไม่ดังร้องเอาใหม่ นี่คือตัวฉัน เบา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 
นี่คือตัวฉันท่องเอาไว้นะคะ
อ่า
อ่า มีใครขับมอเตอร์ไซค์กันบ้าง
มีไหม
ขับมอเตอร์ไซค์ขับอยู่ทุกวันใช่ไหมขับรถยนต์นั่งรถยนต์นั่งอยู่ทุกวันใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกโป่งที่ถืออยู่ในมือนี้ เปรียบเสมือนใครคะ นี่คืออะไร นี่คืออะไรคะ นี่คือตัวฉันใช่ไหมเห็นไหม
อ้าวอ้าวอ้าวเนี่ยเห็นไหม
นี่คือตัวฉันอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาโดยที่เราไม่ได้อะไรคะ ไม่ได้คาดฝันและตั้งตัว
ตั้งตัว
ใช่ไหมคะ
ระวังด้วย ลูกโป่ง
คุณแม่คะปกตินั่งรถนั่งรถเห็นไหมแม่เห็นไหมคะ
เอาระวัง
ตกใจใช่ไหม การตกใจทำให้การขับขี่ลดลงถูกไหมคะถูกไหมคะพี่เจี๊ยบถูกไหมคะ
นี่
น้องจำปีของเราอยู่ไหน
เออ
น้องจำปี
จำปี
โอ้น้องจำปีโอ้น่าสงสารมากเลยน้องจำปี
แล้วจำปีเนี่ย
อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะอ่ะหลบหลบยิ่งหลบอย่างนี้ยิ่งอุบัติเหตุจะเกิดขึ้น
เอาระวัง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 
เปรียบเสมือนเวลาขับมอเตอร์ไซค์มีอะไรไปกีดขวางข้างหน้าถูกไหมคะ
เออระวัง
ถ้าถ้าเราค่อยๆไปเป็นไงคะ
ได้
มันจะไม่เป็นอะไรถูกไหมคะแม่แต่ถ้าเราแบบเมื่อกี้เนี้ยแม่ทำอย่างนี้สิ
ได้นะนะ เดี๋ยวที่บอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร